นี่ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Vibes ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับโลกของยานยนต์ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นทุกวันวันนี้เรามีรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงและเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ MG ZS รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถือว่าเป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญและตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและความคุ้มค่า MG ZS ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของครอบครัวเมืองสมัยใหม่ ดีไซน์ภายนอกถูกปรับให้ดูทันสมัย สปอร์ตและมีความหรูหรามากขึ้นกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูโดดเด่นพร้อมไฟหน้าเลดที่เพรียวคมทำให้ภาพรวมดูมีความพรีเมียมกว่าเดิม ด้านข้างตัวรถเส้นสายคมชัดล้ออัลลอยลายใหม่ที่เสริมบุคลิกให้รถดูแข็งแรงและมีสไตล์ ถ้าพูดถึงขนาดตัวถัง MG ZS ยังคงความเป็น SUV ที่คล่องตัวขับง่ายในเมืองแต่กว้างพอสำหรับการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่เกือบทั้งหมด ใช้วัสดุที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิม คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับระบบ Infotainment ล่าสุดที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android ได้อย่างลงตัวอีกทั้งยังมีจอแสดงผลดิจิทัลแบบใหม่ที่ทำให้ผู้ขับรู้สึกเหมือนอยู่ในรถยุคอนาคต ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย MG จัดเต็มมาเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาเลนรวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งฟีเจอร์เหล่านี้ทำให้ MG ZS กลายเป็นรถที่ทั้งขับสนุกและปลอดภัยในเวลาเดียวกัน ด้านเครื่องยนต์ MG ZS สองพันยี่สิบห้า จะมีให้เลือกทั้งรุ่นเบนซินและรุ่นไฟฟ้า อี วี สำหรับเครื่องยนต์เบนซินถูกปรับปรุงใหม่ให้ประหยัดน้ำมันและตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ส่วนรุ่น อี วี ถือว่าเป็นจุดเด่นเพราะให้ระยะทางวิ่งที่ไกลขึ้นกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มรองรับการชาร์จเร็วที่ทำให้สะดวกต่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน นี่คือสิ่งที่ทำให้ MG ZS เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์พลังงานสะอาด อีกหนึ่งสิ่งที่น่าพูดถึงคือระบบช่วงล่างและการเก็บเสียง MG ปรับปรุงใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนบนถนนขรุขระและทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายมากขึ้นเมื่อเดินทางไกล เรื่องการเก็บเสียงก็ทำได้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ทำให้ห้องโดยสารเงียบกว่าเดิมเหมาะกับการฟังเพลงหรือพูดคุยระหว่างเดินทาง ราคาเปิดตัวของ MG ZS ปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่ายังอยู่ในระดับที่คุ้มค่าเหมือนเดิม เริ่มต้นที่ราคาที่จับต้องได้ง่ายเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์ที่ดูหรูหราฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครันเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทางเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฟฟ้า ทำให้ MG ZS รุ่นนี้เหมาะกับทั้งคนรุ่นใหม่ที่มองหารถแรก และครอบครัวที่ต้องการรถอเนกประสงค์ที่ครบจบในคันเดียว หลายคนที่เคยใช้ MG ZS รุ่นก่อนอาจจะรู้สึกว่ารถตอบโจทย์การใช้งานดีอยู่แล้ว แต่พอเอามาถึงรุ่น สองพันยี่สิบห้า นี้ MG ได้ยกระดับทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์การขับขี่ความปลอดภัย หรือเทคโนโลยีการเชื่อมต่อทำให้มันกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ SUV ค่ายอื่น ๆ ในตลาด ถ้าถามว่า MG ZS สองพันยี่สิบห้า เหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะกับทุกคนที่ต้องการรถยนต์ที่คุ้มค่า ใช้งานง่ายขับสนุกและทันสมัยโดยเฉพาะใครที่อยากก้าวเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้า รุ่น อี วี ของ ZS ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมาก ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ MG ZS รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เราเชื่อว่าจะกลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาดบ้านเราแน่นอน และนี่ก็คือรีวิวแบบเจาะลึกของเราในวันนี้ หากคุณชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆ แบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จาก Motor Vibes ของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ